การลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับได้รับการยืนยันจากโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันและคนในพรรคเนี่ยก็ไม่มีใครทราบล่วงหน้าครับส่วนสาเหตุของการลาออกก็เนื่องจากมีปัญหาด้านสุขภาพจึงกังวลว่าจะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคครับ
ค่ะคิดว่าไม่น่าใช่นะคะเพราะทั้งสองท่านก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วแล้วก็ เร็วๆนี้ที่ผ่านมาค่ะก็ยังมีการไปทานข้าวทานอะไรด้วยกันก็ดิฉันอยู่ในเหตุการณ์ก็ยังเห็นเป็นปกตินะคะท่านสองทั้งสองท่านพี่น้องกันไม่น่าจะใช่สาเหตุค่ะ
ท่านประมวลแจ้งอย่างคะว่าจะนัดประชุมกรรมการบริหารพรรคเมื่อไหร่เพื่อเตรียมการจัดเลือกตั้ง
ต้องเรียนว่ายังค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้กระทันหันนะคะเหตุการณ์เพราะว่าก็ในพรรคก็ไม่มีใครทราบ
โดยนายประมวลพงษ์ถาวราเดชประธานสสและรองหัวหน้าพรรคนะคะจากนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคแทนค่ะตามข้อบังคับพรรคก็จะจัดการประชุมใหญ่เพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคภายใน หกสิบ วันเบื้องต้นวันอังคารนี้ค่ะจะมีการประชุมสสของพรรคเพื่อพิจารณาวาระการประชุมสภาตามปกติถัดจากนั้นประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะนายประมวลพงษ์ก็จะเรียกประชุมรักษาการกรรมการบริหารเพื่อเตรียมความพร้อมซึ่งทางคุณประมวลพงษ์เนี่ยคาดว่าจะได้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ไม่เกินเดือนตุลาคมค่ะเพราะว่าระยะเวลา หกสิบ วันก็จะไปครบในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ
มีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับนายราเมศ รัตนชเวงอดีตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะสมาชิกพรรคก็ย้ำถึงกระบวนการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับว่าพรรคเปิดกว้างให้สมาชิกมีส่วนร่วมเสนอตัวเข้ามาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคครับรวมถึงบุคคลที่เคยเป็นกรรมการบริหารพรรคเคยเป็นรัฐมนตรีหรือสสในนามพรรคที่ลาออกไปแล้วสามารถสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคได้โดยส่วนตัวและนายชวนหลีกภัยรวมไปถึงสมาชิกพรรคเป็นจำนวนมากนะครับต้องการที่จะสนับสนุนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะให้กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคในสถานการณ์เช่นนี้ครับก็เชื่อว่าจะสามารถนำพาพรรคไปในวันข้างหน้าได้นะครับ
ส่วนนายชัยชนะเดชเดโชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับนายกรจาติกาวนิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะแล้วก็เขียนข้อความระบุด้วยนะคะว่าคิดถึงเลยเจอกันครับฟ้าวันใหม่สดใสเสมอค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะครับว่านายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ส่งข้อความไปยังไลน์กลุ่มสมาชิกพรรคนะครับระบุว่าเรียนพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ที่เคารพรักวันนี้หัวหน้าพรรคของเราได้ลาออกจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แต่เรียนว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในพรรคของเราดังนั้นขอให้พวกเรานิ่งให้พอ รอพบปะหารือในครอบครัวของเราและอย่าหวั่นไหวอย่าตระหนกทุกอย่างมีทางออกเสมอตัวของนายเดชอิศยืนยันว่ายังคงเป็นหลักให้กับพรรคประชาธิปัตย์เสมอนะครับและจะค่อยๆคิดค่อยๆตรึกตรองร่วมกันในสัปดาห์หน้าก็จะนัดสสทุกคนเนี่ยพูดคุยปัญหาในเบื้องต้นร่วมกันเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันครับ